เป็นช่วงของการอ่านแถลงการณ์ค่ะ โดยมีตัวแทนจากผู้ร่วมอ่านแถลงการณ์คือคุณพลอยรุ้งสิบพราง คุณรสนาโตศิตกูล และคุณอาทิตย์เวชกิจค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของเครือข่ายของภาคประชาชน ภาคธุรกิจ ผู้บริโภค และรวมทั้งคนรุ่นใหม่ที่จะก้าวมาขับเคลื่อนในเรื่องของให้เกิดความเป็นธรรมเรื่องของพลังงานนะคะ เนื่องจากว่าทางออนไลน์เนี่ยตอนนี้มีผู้ร่วมลงรายชื่อเกือบ 400 รายชื่อแล้วในรายชื่อรายบุคคล และรายชื่อองค์กรมากกว่า 120 องค์กร ดังนั้นเนื่องจากว่าทุกท่านมาร่วมงานในวันนี้ที่หอศิลป์ไม่ได้ครบทุกองค์กรนะคะ จึงขออนุญาตขอเชิญอีก 9 องค์กรที่เป็นตัวแทนร่วมกับผู้อ่านแถลงข่าวขึ้นเวทีร่วมกันค่ะ ขอเชิญตัวแทนจากเครือข่ายขับเคลื่อนค่าไฟฟ้าที่เป็นธรรม ซึ่งได้แก่ Fair Finance Thailand ค่ะ แนวร่วมการเงินที่เป็นธรรมประเทศไทยนะคะ International River ค่ะ Save Andaman Network ค่ะ Greenpeace ประเทศไทยค่ะ โครงการมุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านพลังงานที่เป็นธรรมในประเทศไทยหรือเรียกว่า JET ค่ะ บริษัทเก็บตะวันจำกัดค่ะ ศูนย์วิจัยและสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG Move ของคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนาค่ะ และสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพลอยรุ้งสิทธิพรางนะคะ คุณรสนาโตสิตระกูล และคุณอาทิตย์เวชกิจค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
จดหมายเปิดผนึกร่วมกันของภาคเอกชน ประชาสังคม และประชาชนนะคะ 5 ข้อเสนอต่อนโยบายพลังงานเพื่อค่าไฟฟ้าที่เป็นธรรมและสร้างความยั่งยืน กลไกค่าไฟฟ้าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา มีความไม่เป็นธรรมหลายประการต่อผู้ใช้ไฟฟ้า เช่น การลงนามสัญญารับซื้อไฟฟ้าที่ไม่โปร่งใส การวางแผนกำลังการผลิตไฟฟ้าที่ไม่เหมาะสม และการกำหนดราคาก๊าซธรรมชาติที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งนอกจากจะเพิ่มค่าครองชีพของประชาชนโดยตรงแล้ว ยังสร้างปัญหาต่อความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย บุคคล องค์กร และเครือข่ายต่างๆ ที่ลงนามในจดหมายฉบับนี้ จึงมีข้อเสนอต่อนโยบายพลังงานของรัฐบาลใหม่ เพื่อค่าไฟฟ้าที่ถูกลง เป็นธรรม เป็นประชาธิปไตย และสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมไทยดังนี้
1. หยุดลงนามสัญญารับซื้อไฟฟ้า PPA จากโครงการขนาดใหญ่ แห่งใหม่ทุกโครงการ ทั้งโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ โรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่จากประเทศเพื่อนบ้าน และโรงไฟฟ้าถ่านหิน เพื่อหยุดการนำภาคธุรกิจและภาคประชาชน ไปแบกรับภาระในแต่ละสัญญาที่ผูกมัดยาวนาน 25-35 ปี จนกว่าโรงไฟฟ้าจำนวนมากที่มีอยู่แล้ว แต่ไม่จำเป็นต้องเดินเครื่อง จะลดลงสู่ในระดับที่เป็นมาตรฐานระดับนานาชาติ แล้วจึงนำกลับมาให้รัฐบาลพิจารณาอีกครั้ง 2. เร่งเดินหน้านโยบาย Net Metering หรือระบบหักลบหน่วยไฟฟ้า กับพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานหมุนเวียนอื่น ๆ บนหลักการที่เสรี เป็นธรรมต่อทุกฝ่าย และครอบคลุมทั้งประเทศ ได้แก่การส่งไฟฟ้าไปมากับระบบไฟฟ้าสายส่ง ได้ไม่จำกัด โดยหน่วยไฟฟ้าที่ไม่เกินการใช้เองในแต่ละเดือน มีราคาเดียวกับการที่การไฟฟ้าจำหน่ายให้ ส่วนหน่วยไฟฟ้าที่เหลือจากการใช้เองในแต่ละเดือน มีราคาเดียวกับราคาไฟฟ้าขายส่ง และหากผู้ใช้ไฟฟ้ารายใดเข้าเกณฑ์ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม จะต้องบันทึกการซื้อกับการขายไฟฟ้าแยกออกจากกัน ทั้งนี้ทั้ง 3 การไฟฟ้าจำเป็นต้องแสดงประโยชน์ของไฟฟ้าจากระบบ Net Metering ในการลดต้นทุนหน่วยสุดท้ายของระบบไฟฟ้าของประเทศ และต้องจัดการระบบสายส่งไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อสิทธิของธุรกิจและประชาชนในการผลิตจัดการและขายไฟฟ้าส่วนที่เหลือเข้าระบบ รวมทั้งต้องเร่งปรับปรุงระเบียบต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคขัดขวางการพัฒนาการผลิตและการใช้ไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน
ข้อ 3 เปิดรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างกว้างขวาง โปร่งใสตรวจสอบได้ต่อร่างแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า และร่างแผนพลังงานอื่นๆ ได้แก่แผนพลังงานหมุนเวียน แผนประสิทธิภาพพลังงาน แผนก๊าซธรรมชาติ และแผนน้ำมัน แล้วจึงนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณา และตัดสินใจของรัฐบาลต่อไป โดยกระทรวงพลังงานจำเป็นต้องให้ข้อมูลในรายละเอียดอย่างครบถ้วน และเข้าถึงได้ง่าย โดยมีระยะเวลาที่เหมาะสมก่อนการรับฟังความคิดเห็น และนำผลของการรับฟังความคิดเห็น เข้าสู่กระบวนการพิจารณาและตัดสินใจของรัฐบาลอย่างครบถ้วน สมเหตุสมผลและทวนสอบได้ ข้อ 4 พัฒนาระบบซื้อขายส่งไฟฟ้า ที่สร้างการแข่งขันที่เป็นธรรมสำหรับการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐอย่างเหมาะสม ซึ่งจะทำให้ไม่ต้องมีการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับภาครัฐอีกต่อไป โดยดำเนินการควบคู่กับการเจรจาสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเดิมที่ลงนามไปแล้ว เพื่อลดภาระค่าความพร้อมจ่าย ภาระไม่ใช้ก็ต้องจ่าย และอัตรากำไรของโรงไฟฟ้าเอกชนที่สูงเกินควร บนหลักการที่เป็นธรรมต่อทุกฝ่าย เพื่อลดภาระค่าไฟฟ้าที่ไม่เป็นธรรมต่อภาคธุรกิจและภาคประชาชน ข้อ 5 นำต้นทุนก๊าซธรรมชาติ จากแหล่งก๊าซที่มีราคาถูกกว่า ได้แก่ก๊าซอ่าวไทยและก๊าซจากพม่า ไปคิดเป็นต้นทุนการผลิตไฟฟ้า เนื่องจากเป็นบริการสาธารณะ และนำต้นทุนก๊าซที่มีราคาแพงกว่า ได้แก่ก๊าซธรรมชาติเหลว ที่นำเข้าที่อิงราคาตลาดโลก ไปคิดเป็นต้นทุนสำหรับอุตสาหกรรมปิโตรเคมี และภาคอุตสาหกรรมอื่นๆ บุคคล องค์กร และเครือข่ายต่างๆ ที่ได้ลงนามในจดหมายฉบับนี้ จะร่วมสนับสนุนและติดตามการดำเนินงานของรัฐบาล ตามข้อเสนอทั้ง 5 ข้ออย่างต่อเนื่องต่อไป
ขอบคุณมากค่ะ ลำดับต่อไปจะขอเรียนเชิญตัวแทนพรรคการเมืองทั้ง 4 พรรคนะคะ แต่ขออนุญาตเรียงลำดับทีละพรรคนะคะ ขอเชิญตัวแทนพรรคไทยสร้างไทยค่ะ คุณปริเยศ อังกูลกิติ ผู้อำนวยการกองสื่อสารพรรครับข้อเสนอจากภาคประชาสังคมภาคเอกชนค่ะ ทุกท่านอยู่บนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ ค่ะแล้วก็ขอเชิญพรรคก้าวไกลค่ะคุณสุภโชติชัยศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อค่ะ ค่ะ ขอเชิญพรรคพลังประชารัฐค่ะหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีกรรมการขับเคลื่อนนโยบายพรรคค่ะ ค่ะและขอเชิญพรรคเพื่อไทยค่ะคุณศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจพรรคค่ะ ขอบคุณทั้งสี่พรรคการเมืองนะคะเราจะไปหาทุกท่านอย่าเพิ่งลงนะคะอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมพิเศษให้ค่ะเป็นคำมั่นสัญญา เราจะไปหาทุกท่านที่พรรคการเมืองของท่านที่รัฐสภาและที่ กระทรวงพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านอยู่ตำแหน่งไหนเราจะไปหาภายใต้เครือข่ายขับเคลื่อนค่าไฟฟ้าที่เป็นธรรมค่ะ แทรกกันก็ได้นะคะข้างหลังขึ้นมาแทรกข้างหน้าได้ค่ะ
ผมขอยกเก้าอี้ขึ้นไปห้าตัว
ได้ค่ะ
ของพี่มุก มาพูด ด้านล่างก็ได้เพราะว่าเข้าใจว่าเดี๋ยวเขาคงต้องแบ่งกันลงสองข้างใช่ไหม
ได้ค่ะ
แต่อาจจะไปยืนข้างหน้านะพี่ เดี๋ยว
ได้
มองไม่เห็น
ขอบคุณทุกท่านนะคะ นับเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ ของภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และก็พรรคการเมืองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ 5 ข้อเสนอของเราถึง 4 พรรคการเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะ และหลังจากนี้ไปเราจะไปเจอทุกท่านค่ะ ที่กระทรวงพลังงานนะคะ ที่รัฐสภาแล้วก็ที่พรรคของท่านค่ะ ก็ขอบคุณทุกความร่วมมือนะคะ วันนี้ก็ได้เห็นความตั้งใจของทุกคนว่าทุกคนก็อยากที่จะให้เกิดความเป็นธรรมด้านพลังงานนะคะ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้เพียงแค่ค่าไฟที่มันต้องแฟร์แต่มันหมายถึงการลดความเหลื่อมล้ำมันคือประเด็นในเรื่องของความเป็นธรรมในหลาย ๆ ส่วน แม้กระทั่งการลดผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อม และก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ที่เรากำลังเผชิญอยู่